กันที่จังหวัดลำพูนกันบ้างครับจังหวัดลำพูนถือว่าเป็นข่าวดีนะครับเพราะว่าไม่พบผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 ต่อเนื่องมานานถึง 51 วันแล้วนะครับ ที่ศาลากลางจังหวัดลำพูนนายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนก็ได้นำทีมแพทย์นะครับมาแถลงข่าวจากศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ที่จังหวัดลำพูนครับซึ่งข้อมูล นับถึงวันที่ 21 พฤษภาคมที่ผ่านมาครับก็ไม่พบผู้ติดเชื้อเพิ่มโดยมีผู้ป่วยยืนยันติดเชื้อสะสม 4 รายทั้งหมดกลับบ้านไปแล้วนะครับรักษาหายแล้วครับแล้วก็ไม่มีผู้ที่รอผลตรวจแต่อย่างใดครับ ด้านการบังคับใช้กฎหมายตามพรกฉุกเฉินเจ้าหน้าที่ก็ได้มีการจับกุมผู้ที่ออกนอกเคหสถานโดยไม่มีเหตุจำเป็นในห้วงเวลา 5 ทุ่มจนถึงตี 4 ของวันรุ่งขึ้นรวมทั้งหมด 195 รายนะครับแล้วก็มีการจับกุมผู้ลักลอบรวมกลุ่มสังสรรค์ที่มีความเสี่ยงต่อการแพร่เชื้อในเคหสถานรวมทั้งหมด 41 รายแล้วก็ฝากถึงพี่น้องประชาชนนะครับว่าพวกเราต้องยึดหลักในการเว้นระยะห่างทางกายภาพแล้วก็สวมหน้ากากอนามัยเมื่อต้องออกนอกบ้านนอกเคหสถานนะครับ